สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง eazycal นะครับ ติวแคลมหาลัยกับครูพี่เต้ยนะฮะ และวันนี้พี่บอกเลยวันนี้ episode สิบห้า พิเศษมาก เพราะว่าพี่เอาเทคนิคที่ต้องเรียกว่าเป็นเทคนิคที่น้องต้องใช้เยอะมากนะฮะ มากชนิดกอไก่ล้านตัวเลย ในเรื่องของการ Integrate โอเคไหม และเทคนิคนั้น เทคนิคนั้นก็คือเทคนิคที่มีชื่อว่า substitution technique นะฮะ ฉะนั้นถ้าน้องพร้อมแล้วหยิบกระดาษปากกาขึ้นมานะครับ จดเทคนิคนี้พร้อมกับพี่เลยลูก ก็คือเทคนิคที่มีชื่อว่า substitution นะฮะ substitution technique นะฮะ ซึ่ง e substitution technique นะฮะ ภาษาไทย ภาษาไทยเราจะเรียกเทคนิคนี้ว่าเทคนิคการแทนตัวแปร โอเคไหม เทคนิคการแทนตัวแปรนะฮะ ทีนี้หลายคนก็คงเคยเรียนมาแล้วแหละ แล้วก็เป็นไงลูก งงไปแล้วเรียบร้อย <laughs> ใช่ไหม หลายคนก็เป็นไงฮะ หลายคนก็ยังไม่เคยเรียนมา แล้วน้องอาจจะถามว่า เฮ้ยพี่ แล้วอีกเทคนิคการแทนตัวแปรคืออะไร ใช่ไหมคะ อ่ะ พี่ยกตัวอย่างให้น้องดูง่ายๆดีกว่า น้องดูบนกระดานเนอะน้องดูบนกระดาน สมมติ สมมติพี่ถามว่า เฮ้ยเนี่ย integrate sin x dx เป็นเท่าไหร่ น้องตอบพี่ได้ไหม ตอบได้ใช่ไหมแล้วการที่น้องจะตอบตัวนี้ได้น้องต้องเป็นไงลูก น้องต้องแม่นเรื่องการดิฟตรีโกณใช่ไหมฮะ เพราะว่าการ integrate ก็คือการทำสวนกับดิฟใช่ไหมลูก ฉะนั้นถ้าเกิดน้องดิฟตรีโกณได้ น้องก็จะ integrate ตัวนี้ได้นะฮะ บางคนอาจจะถามพี่ว่าพี่ดิฟตรีโกณตัวไหน อ่า น้องลองนึกถึงตัวนี้สิลูก ดิฟ cos ใช่ไหมฮะ ดิฟ cos ได้อะไรจ๊ะ ดิฟ cos ได้ลบ sin จำได้เนอะแล้วพอดิฟ cos ได้ลบ sin ปุ๊บ ฉะนั้น integrate sin อ่า integrate sin ทุกคนก็ตอบได้ทันทีตัวนี้เป็นเท่าไหร่ลูก ตัวนี้ก็เป็นลบ cos ใช่ไหมฮะ นึกออกเนอะนึกออกเนอะ integrate sin ได้อะไร ลบ cos นะครับ ทีนี้เอาใหม่ เอาใหม่ อ่ะ เอาใหม่ สมมุติพี่บอกว่าเฮ้ย งั้นน้องหาตัวนี้ให้พี่บ้างนะครับ integrate sin u du นะครับ พี่ถามว่าตัวนี้เป็นเท่าไหร่นะฮะ แล้วพอน้องจะหา integrate sin u du ว่าเป็นเท่าไหร่ ตัวนี้น้องหาได้ป่ะ หาได้ จริงไหม ก็ในเมื่อน้องรู้แล้วว่า integrate sin x dx ได้ลบ cos x ใช่ไหมครับ ฉะนั้น integrate sin u du นะครับ ตัวนี้น้องก็ต้องได้อะไรลูก อ่า เก่งมากค่ะ น้องก็ต้องได้ลบ cos u นึกออกใช่ป่ะ น้องก็ต้องได้ลบ cos u เก่งมากนะฮะ แล้วพอน้องเข้าใจตรงนี้ปุ๊บ อ่า มาถึงทีเด็ดละ ทีเด็ดเปลี่ยนสีนิดนึง เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ มาถึงทีเด็ดละ ถ้าเกิดสมมติพี่ถามใหม่ พี่ถามใหม่ เป็นตัวนี้บ้างล่ะลูก integrate นะครับ sin สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่ง dx อ่า พี่ถามว่าตัวนี้เป็นเท่าไหร่ ใช่ป่ะ แล้วพอน้องจะหาว่าตัวนี้เป็นเท่าไหร่ น้องดูสิคะ คราวนี้เป็นไงลูก เกิดการงืดงิดงัด <laughs> งีดเลยเพราะอะไรลูก ตัวนี้คืออะไรคะเออหลังไซน์เป็น สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่ง แต่ตัวนี้คืออะไรลูก ตัวนี้คือ x เอาละสิเป็นไงจ๊ะ ไม่ตรงกับสูตรที่เราจำมานึกออกใช่ป่ะ แล้วพอมันไม่ตรงกับสูตรที่เราท่องมานะครับ แน่นอนที่สุดสิ่งที่น้องต้องทำสิ่งที่น้องต้องทำก็คืออะไรลูก อ่า น้องก็ต้องพยายามจัดรูปให้ได้อะไรคะ จัดรูปให้ได้ตัวนี้ให้ได้ มองออกไหม แล้วพอตัวเองจะจัดรูปให้ได้ตัวนี้ สิ่งที่น้องต้องทำก็คืออะไรคะ น้องก็ต้องจัดการแทนตัวแปร เก่งมาก น้องก็ต้องจัดการแทนตัวแปร แล้วเวลาน้องแทนตัวแปรจะให้ได้ตัวข้างบนนะฮะ น้องก็ต้องเป็นไงจ๊ะ อ่า น้องก็ต้องแทนตัวนี้นะฮะ น้องก็ต้องแทนตัวนี้ด้วยอะไรจ๊ะ ด้วย u มองออกใช่ป่ะ แล้วพอน้องแทนตัวนี้ด้วย u ปั๊บเนี่ย น้องจะได้ทันทีเป็น u u เท่ากับเท่าไหร่คะ สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งใช่ไหมฮะ แล้วพอน้องได้ u เท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่ง น้องดูบนกระดานนะลูก น้องจะได้ทันทีว่า du by dx ตัวนี้ก็ต้องเท่ากับอะไรคะ สาม จริงไหม ถ้าน้องมี u เท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่ง น้องดิฟเข้าไปปั๊บ น้องก็ได้ตัวนี้เท่ากับสามนึกออกใช่ป่ะ แล้วพอน้องได้ตัวนี้เท่ากับสามปั๊บ หลายคนอาจจะงงๆว่า เอ๊ะ พี่ดิฟทำไม อ่า บางคนอาจจะสังเกตได้ที่พี่ดิฟเข้าไปเพราะอะไรลูก เพราะว่าน้องจะสามารถจัดรูปนะครับ ให้ dx เท่ากับเท่าไหร่คะ du ส่วนสามได้ มองออกใช่ป่ะ เนี่ย dx ย้ายขึ้นไปคูณสามเป็นไงลูก ย้ายลงมาหาร ทันนะฮะ แล้วพอพี่จัดรูปได้งี้ปั๊บนะครับ ทุกคนเห็นแล้วเนอะ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรลูก อ่า พี่ก็แค่เอาตัวนี้เป็นไงคะ เสียบเข้าไปใน dx เลย นึกออกปะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติพี่แทนตัวแปรนี้ให้เป็น u แล้ว อีกข้างหลังนี้ต้องเป็นไง ต้องเปลี่ยนให้เป็น du ด้วย มองออกไหม แล้วพอพี่เอาตัวนี้แทนปึ๊กเข้าไปนะครับ น้องจะได้ทันทีค่ะ น้องจะได้ทันที เป็นตัวนี้ เป็นตัวนี้ เท่ากับอะไรฮะ เท่ากับ Integrate sin สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งใช่ไหม แล้ว สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งแทนด้วย u นะครับ เสร็จแล้วคูณกับ dx แล้ว dx ก็คืออะไรคะ du ส่วนสาม มองออกใช่ป่ะ แล้วพอน้องได้ตรงนี้ปุ๊บ อ่า จบเลยค่ะ หนึ่งส่วนสามเป็นไงจ๊ะ เป็นค่าคงที่ดึงออกมาใช่ไหม แล้วพอน้องดึงออกมาปุ๊บ ใน Integrate จะเหลือแค่อะไรจ๊ะ เออ Integrate sin u du มองออกปะ แล้วพอน้องได้ตัวนี้เป็น Integrate sin u du ถามว่าน้อง Integrate ตัวนี้ได้ยัง ได้แล้วใช่ไหมฮะ พอ Integrate sin u du ทุกคนตอบได้ก็คืออะไรครับ ลบ cos u นึกออกใช่ไหมฉะนั้นน้องจะได้ทันทีนะฮะ เป็นตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่ลูก ลบหนึ่งส่วนสาม cos u แล้วก็บวกกับอะไรคะ บวกกับค่าคงที่สี่ จบ เห็นว่าน้องก็จะสามารถ Integrate ได้นะครับ แล้วเทคนิคการ Integrate นะครับ เปลี่ยนตัวแปรให้เป็น u แบบนี้ เขาเรียกว่าเทคนิคการแทนตัวแปร หันพี่นะ แต่เวลาน้องตอบ แอบแอบบอกนิดนึง เวลาน้องตอบ น้องอย่าตอบติดอย่างนี้นะลูก อย่าตอบติดอย่างนี้นะ เดี๋ยวโดนอาจารย์ด่า น้องต้องเป็นไงฮะ เออ น้องต้องแทน u กลับให้เขาด้วยนะจ๊ะ แล้วน้องให้ u เป็นเท่าไหร่คะ น้องให้ u เป็น สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่ง มองออกไหมทันนะฮะ ฉะนั้นสรุปเลยลูก สรุปปั๊บจากตัวอย่างข้อนี้ น้องจะเห็นทันทีนะครับว่าเทคนิคการแทนตัวแปรนะครับ เทคนิคการแทนตัวแปร หรือ substitution technique นะฮะ มันก็คือเทคนิค มันก็คือเทคนิคที่ น้องเปลี่ยนกลุ่มตัวแปร ใช่ป่ะน้องเปลี่ยนกลุ่มตัวแปร อย่างเนี้ยพี่เปลี่ยนกลุ่มเนี้ยใช่ป่ะคะเปลี่ยนกลุ่มตัวแปรให้กลายเป็นเออตัวแปรหนึ่งก็คือตัวแปร u เพื่อให้เราสามารถเป็นไงลูก สามารถ Integrate ได้ง่ายขึ้น นึกออกไหมจบเนี่ยแหละก็คือเทคนิคที่เขาเรียกว่า substitution technique นะฮะแล้วพอน้องได้ substitution technique ปุ๊บ หลายคนอาจจะบอกว่า เฮ้ยพี่ แล้วถ้าเกิดหนูไปเจอโจทย์ที่พลิกแพลงกว่านี้ล่ะอ่าหนูจะทำได้ยังไงใช่ไหมคะอ่ะถ้าเจอโจทย์พลิกแพลงกว่านี้ทำได้ยังไงมา เดี๋ยวพี่เอาตัวอย่างมาไล่ให้ดูสักสองสามข้อแล้วกันนะครับ ทีนี้น้องลองมาดูตัวอย่างที่สองกับพี่ดีกว่านะฮะลองมาดูตัวอย่างที่สองกับพี่ดีกว่า สมมุตินะครับ พี่บอกว่าเฮ้ยพี่อยากจะ Integrate นะครับ x นะฮะคูณกับ สอง x กำลังสองบวกสามนะครับ ทั้งหมดกำลังสิบนะฮะพี่อยากจะ Integrate ตัวนี้อ่าน้องดูบนกระดานค่ะ พี่อยากจะ Integrate ตัวนี้ แล้วพี่ถามว่าเฮ้ยแล้ว Integrate ตัวนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่นะจ๊ะแล้วพอน้องจะหาว่า Integrate ตัวนี้เป็นเท่าไหร่ แน่นอนที่สุดน้องไปกระจายคูณได้ไหม Integrate กระจายคูณได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมฮะฉะนั้นน้องอย่าไปน้องอย่าไปกระจายคูณนะลูกผิดนะฮะ Integrate กระจายคูณไม่ได้ แล้วพอ Integrate กระจายคูณไม่ได้ปุ๊บฉะนั้นถ้าเกิดน้องจะคิดตรงๆ น้องจะคิดตรงๆ พี่บอกเลยมีแค่วิธีเดียวคืออะไรจ๊ะเออน้องก็ต้องจับตัวนี้มาคูณกันสิบตัวใช่ไหมฮะ แล้วพอคูณเสร็จปุ๊บเป็นไงลูกน้ำลายฟูมปากนะฮะปรากฏบวกเลขผิดนะ เสียเวลามาสามชั่วโมงได้ศูนย์คะแนนนะครับ ฉะนั้นน้องจะสังเกตเห็นทันทีนะ ว่าข้อเนี้ยเขาคงไม่ให้เราใช้วิธีตรงๆหรอกใช่ป่ะยกกำลังสิบเขาไม่ให้เราใช้วิธีตรงๆแน่นอน เพราะถ้าสมมติน้องไปตรงๆปุ๊บน้องต้องคูณสิบตัวซึ่งเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมฮะแล้วพอมันเป็นอย่างนี้ปั๊บน้องก็ต้องนั่งนึกเลยว่าเฮ้ยเทคนิคการ Integrate ไหนที่เราเอามาช่วยได้ และเทคนิคที่เอามาช่วยได้ก็คือเทคนิคอะไรลูกอ่าก็คือเทคนิคแหละการแทนตัวแปรนะครับ แล้วพอตัวเองใช้เทคนิคการแทนตัวแปรปุ๊บดูบนกระดานนะ หลักการง่ายๆก็คืออะไรครับ จับกลุ่มตัวแปรที่มีตัวนี้ จับกลุ่มตัวแปรที่มีตัวนี้ให้เป็นอะไรคะ ให้เป็น u โอเคไหมจ๊ะ ฉะนั้นน้องจะได้ทันทีนะลูกว่า u ของเรา u ของเราก็คืออะไรครับ สอง x กำลังสองบวกสามใช่ไหมฮะ แล้วพอน้องมี u เป็น สอง x กำลังสองบวกสามปุ๊บ แน่นอนที่สุดน้องต้อง ดิฟ ตัวนี้ใช่ไหมลูก เพราะว่าน้องต้องแทน dx ตัวนี้ให้อยู่ในรูปของ du มองออกเนอะแล้วพอน้อง ดิฟ ตัวนี้ปั๊บเนี่ย น้อง ดิฟ ตัวนี้ปั๊บ น้องจะได้อะไรจ๊ะ น้องจะได้ du by dx นะครับ du by dx ตัวนี้ก็คืออะไรคะ สี่ x ใช่ไหม เพราะว่า ดิฟ สอง x กำลังสองได้อะไร สี่ x นะครับ ดิฟ สามได้อะไร ได้ศูนย์ทันพี่นะจ๊ะ แล้วพอตัวเองได้ตรงนี้ปั๊บเนี่ย เห็นไหม จบเลย น้องจะได้ทันทีเป็น dx dx เท่ากับเท่าไหร่คะ เออ dx จะเท่ากับ du ส่วนใดลูก สี่ x นึกออกใช่ป่ะ ไอ้นี่ย้ายไปคูณไอ้นี้ย้ายลงมาหาร ทันนะฮะ แล้วพอน้องได้ du เป็นตัวนี้ปั๊บนะครับ น้องจะหาว่าเฮ้ย แล้วสรุป Integrate ตัวนี้เป็นเท่าไหร่หาได้ยัง ได้แล้วใช่ป่ะฮะ น้องก็แค่เอาตัวเนี้ย เอาตัวเนี้ยเป็นไงลูก อ่า เสียบกลับเข้าไปใน dx มองออกเนอะฉะนั้นน้องจะได้ทันทีนะฮะ เป็นตัวนี้ เป็นตัวนี้ก็จะเท่ากับอะไรจ๊ะ integrate นะครับ x คูณกับอะไรคะ u กำลังสิบใช่ไหมไอ้ก้อนนี้แทนด้วย u ใช่ป่ะฮะ แล้วก็คูณกับอะไรลูก dx นะจ๊ะ แล้ว dx น้องแทนด้วยอะไร dx น้องก็แทนด้วย du ส่วน สี่ x มองใช่ป่ะ แล้วพอน้องได้ตรงนี้ปั๊บ เห็นไหมฮะ เออ เนี่ยเหมือนพระเจ้าช่วยเรา x กับ x เป็นไง ตัดกันนะฮะ แล้วพอ x กับ x ตัดกันปั๊บเนี่ย น้องจะหาว่า เฮ้ย แล้วสรุป integrate ตัวนี้เป็นเท่าไหร่หาได้ยัง หาได้แล้วใช่ไหมหนึ่งส่วนสี่คืออะไรลูก ค่าคงที่ดึงออกมานะครับ ใน integrate น้องจะเหลืออะไรคะ integrate u กำลังสิบ du นะจ๊ะ และแน่นอนที่สุด integrate u กำลังสิบ du น้องได้อะไรลูก u กำลังสิบเอ็ดส่วนสิบเอ็ด ทันพี่ไหม เพราะว่าตรงเนี้ยทุกคนรู้นี่ว่าถ้าน้อง integrate x กำลังสิบ dx น้องก็ได้อะไรฮะ x กำลังสิบเอ็ดส่วนสิบเอ็ดใช่ไหมฮะ เลขชี้กำลังบวกหนึ่งแล้วก็หารด้วยเลขชี้กำลังใหม่ ทันพี่เนาะโอเคนะครับ แล้วพอน้อง integrate เสร็จปั๊บสำคัญที่สุดอย่าลืมนะฮะ ไม่ใช่บางคนโอ้ยทำได้นะฮะทำได้ออกมายิ้มพิมพ์ใจ ลืมบวกสี่อาจารย์ให้ศูนย์ได้นะฮะ โอเคไหม ถ้าเกิด integrate ไม่จำกัดเขตน้องต้องเป็นไงลูก บวกค่าคงที่เข้าไปทุกครั้ง ทันนะครับ ฉะนั้นน้องก็จะได้ทันทีค่ะว่าเออไอ integrate ข้อนี้ที่เขาถามน้องจะตอบได้เลยลูกหนึ่งส่วนสี่ u กำลังสิบเอ็ดส่วนสิบเอ็ดบวกสี่นะฮะ และอย่างที่พี่บอกไปแล้ว เวลาน้องทำข้อสอบจริงๆนะครับ จริงๆน้องตอบอย่างนี้ก็ไม่ผิดหรอก แต่มันเถื่อนไปนิดนึง น้องควรไปไงครับ อ่า น้องควรเอา u ไปไงลูก แทนกลับให้เขาด้วย โอเคไหม แล้วพอตัวเองเอา u แทนกลับให้เขาปั๊บ เนี่ยน้องได้ทันทีค่ะ เป็นตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่จ๊ะหนึ่งส่วนสี่นะครับ คูณกับ u แล้ว u ก็คืออะไรคะ สอง x กำลังสองบวกสามทั้งหมดกำลังสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็หารด้วยอะไร หารด้วยสิบเอ็ดแล้วก็บวกสี่ทันไหมจบเนี่ยน้องก็ได้ตัวนี้เป็นคำตอบ ทันนะฮะฉะนั้นน้องเห็นทันทีนะลูกเออเทคนิคการแทนตัวแปรเป็นไง ไม่ยากนะครับ น้องก็แค่เป็นไงฮะ แทนกลุ่มตัวแปรให้เท่ากับ u เพื่อให้เราเป็นไง เพื่อให้เรา Integrate ได้ง่ายขึ้น ทันนะฮะอ่ะข้อนี้ผ่านไปเนอะข้อนี้ผ่านไป แล้วพอข้อนี้ผ่านไปเสร็จปั๊บน้องลองมาดูข้อนี้ค่ะอ่าลองมาดูข้อนี้กันนะครับ สมมติสมมติเอาใหม่นะ พี่อยากให้น้องหา integrate นะฮะ integrate สอง x กำลังสองนะครับ แล้วก็คูณกับ square root นะฮะ x กำลังสามลบสี่ dx อ่า พี่อยากให้น้องหาว่าเฮ้ย integrate ตัวเนี้ยเป็นเท่าไหร่ โอเคป่ะ แล้วพอตัวเองจะหาว่าเนี้ย integrate ตัวนี้เป็นเท่าไหร่เป็นไงลูก อ่า ถ้าวิธีตรงๆเป็นไงครับ หาไม่ได้ จริงป่ะ วิธีวิธีตรงๆหายห่วงหาไม่ได้เพราะอะไรครับหนึ่ง integrate กระจายคูณได้ไหมไม่ได้สอง integrate ไปโอ้เจอ root เป็นไงครับช็อกตาตั้งนะฮะช็อกตาตั้งน้ำลายฟูมปากหงายหลังในห้องสอบนะฮะฉะนั้นไอเนี้ยน้องเห็นทันทีเนาะว่าเราหาตรงๆเป็นไงไม่ได้นะครับแต่พอเราหาตรงๆไม่ได้ถามว่าน้องต้องท้อแท้ไหมไม่ต้องนะครับเราเพิ่งเรียนไปเองว่าการ integrate เราเป็นไงลูกเราสามารถแทนตัวแปรได้นึกออกใช่ป่ะแล้วข้อนี้ข้อนี้ง่ายๆเลยน้องก็เป็นไงล่ะน้องก็แทนไอ้กลุ่มตัวแปรใน square root นี้ให้เป็นอะไรลูกให้เป็น u มองใช่ไหมฮะแล้วพอน้องแทนกลุ่มตัวแปร x กำลังสามลบ สี่ให้เป็น u นะครับน้องก็แค่จับตัวนี้มา diff ใช่ไหมฮะเพราะว่าน้องต้องแทน dx อยู่ในรูปของ du นึกออกใช่ไหมคะแล้วพอน้องจับตัวนี้มา diff ปั๊บเนี่ยน้องจะได้ทันทีค่ะเป็น du by dx du by dx ตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่ลูก สาม เอ็กซ์ กำลังสองนะครับทุกคน diff ไปแล้วนะ diff x กำลังสามได้ สาม เอ็กซ์ กำลังสองใช่ไหมลูกและ diff ลบสี่ก็เป็นอะไรจ๊ะ diff ลบสี่ก็เป็นศูนย์โอเคนะฮะแล้วพอตัวเองได้ du by dx เป็นตัวนี้ปั๊บนะครับฉะนั้นฉะนั้น dx dx ทุกท่านตอบได้ทันทีก็คืออะไรครับ du หารด้วยอะไรลูก สาม เอ็กซ์ กำลังสองใช่ไหมฮะไอเนี่ยย้ายขึ้นไปคูณอันนี้ย้ายลงมาหารทันนะฮะแล้วพอตัวเองได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บจบแล้วค่ะน้องก็แค่เป็นไงลูกอ่าเอา dx ตัวนี้เป็นไงครับยัดกลับเข้าไปใช่ไหมฉะนั้นฉะนั้นน้องจะได้ทันทีค่ะว่าเฮ้ยไอสิ่งที่โจทย์ถามสิ่งที่โจทย์ถามก็คืออะไรครับก็คือ integrate สอง เอ็กซ์ กำลังสองนะครับแล้วก็คูณกับอะไรลูก square root u ใช่ไหมแล้ว square root u ก็คือ u กำลังหนึ่งส่วนสองใช่ไหมครับแล้วก็คูณกับ dx และ dx ก็คืออะไรคะ du หารด้วยอะไร สาม เอ็กซ์ กำลังสอง ทันพี่นะคะแล้วพอน้องได้ตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมอ่าสวรรค์ช่วยเราอยู่แล้ว x กำลังสองเป็นไงจ๊ะตัดกันนะฮะ x กำลังสองตัดกันแล้วพอ x กำลังสองตัดกันปุ๊บอ่าน้องจะหาว่าเฮ้ย integrate ตัวนี้เป็นเท่าไหร่ตัวเองทำไงลูกอ่าตัวเองก็ดึงสองส่วนสามออกมาก่อนใช่ไหมตัวเองก็ดึงสองส่วนสามออกมาก่อนแล้วพอน้องดึงสองส่วนสามออกมาปุ๊บอ่าใน integrate น้องจะเหลืออะไรลูก integrate u กำลังหนึ่งส่วนสอง du ใช่ไหมฮะแล้ว integrate u กำลังหนึ่งส่วนสอง du น้อง integrate ได้ไหม integrate ได้ใช่ปะคะน้องก็แค่เป็นไงลูกอ่าเอาเลขชี้กำลังบวกหนึ่งแล้วก็หารด้วยอะไรคะเลขชี้กำลังใหม่ทันนะครับฉะนั้นน้องจะได้ทันทีนะฮะเป็นตัวนี้ integrate u กำลังหนึ่งส่วนสองน้องจะได้ตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่ลูก u กำลังสามส่วนสองใช่ไหมหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งเป็นสามส่วนสองแล้วก็หารด้วยเลขชี้กำลังใหม่ใช่ไหมลูกแล้วเลขชี้กำลังใหม่ก็คืออะไรครับอ่าสามส่วนสองนึกออกใช่ปะทันพี่โนแล้วอย่าลืมค่ะ integrate เสร็จปุ๊บถ้าไม่จำกัดเขตน้องต้องเป็นไงบวก c ใช่ไหมคะถ้าไม่บวก c เดี๋ยวมีน้ำตาตกใน นะจ๊ะ แล้วพอน้องได้ตรงนี้ปั๊บน้องก็คิดเลขค่ะ น้องก็คิดเลขนะฮะ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนตัวเองได้อะไรลูกสี่ส่วนเก้าทันพี่ไหมเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก็เป็นสองส่วนสามใช่ไหมลูกสองคูณสองได้สี่ สามคูณสามได้เก้านะจ๊ะฉะนั้นน้องจะได้เป็นสี่ส่วนเก้า u กำลังสามส่วนสองแล้วก็บวกสี่นะครับ แล้วตัวเองก็จะได้ตัวนี้เป็นคำตอบนะครับ แต่ช้าก่อนอย่างที่พี่บอกไป เวลาเราสอบจริงเราอย่าเถื่อนนะลูกอ่าในเมื่อน้องติด u ใช่ไหม แล้วน้องรู้ว่า u เป็นตัวนี้น้องก็เป็นไงคะ แทนกลับมาให้เขาเนาะน้องก็แทน u ด้วยอะไรจ๊ะ แทน u ด้วย x กำลังสามลบสี่นึกออกใช่ปะฉะนั้นน้องจะได้ทันทีนะลูกเป็นคำตอบอ่าคำตอบสุดท้ายพี่ใช้สีเขียวแล้วกัน ก็คือเท่าไหร่ลูกสี่ส่วนเก้านะครับ u นะฮะ และ u ก็แทนด้วย x กำลังสามลบสี่ทั้งหมดกำลังสามส่วนสองแล้วก็บวกสี่นะครับ จบเนี่ยน้องก็ได้ตัวนี้เป็นคำตอบ โอเคนะคะ ฉะนั้นสรุปลูกสรุปเทคนิคที่เราเรียนในวันนี้ เทคนิคสำคัญมากก็คืออะไรครับ ก็คือเทคนิค substitution นะครับ และน้องอย่าลืมนะครับว่าเทคนิค substitution ก็คือเทคนิคที่น้องไปแทนกลุ่มตัวแปรด้วยอะไรลูก ด้วยตัวแปร u นะคะ แล้วพอน้องแทนกลุ่มตัวแปรด้วยตัวแปร u น้องแค่อย่าลืมเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็นอะไรลูก ให้เป็น du ด้วย โอเคไหมคะทันพี่เนาะและอย่าลืมนะครับ น้องสามารถติดตามนะฮะคลิปดีๆนะครับ การติวโดนๆเกี่ยวกับแคลคูลัสรวมถึงข้อข้องใจข้อสงสัยต่างๆ น้องมา search ช่องนี้ได้เลยนะลูกช่อง eazycal นะคะสำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้จ้ะ โชคดี and สวัสดีค่ะ